Let's go! Aku buka cerita kisah Sultan Pemurah. Ramai tertanya-tanya siapakah gerangannya. Ada bilang Bang Sueb, ada bilang
งานนะครับผมวันนี้ อีซูซุ 3000นะครับ ก็ ลูกค้ามาจากเกาะเสม็ดนะครับ ป้ายนครสวรรค์นะครับ แต่อันนี้ชื่อพี่หนุ่ยนะครับ ก็เป็นลูกค้ากับผม มาคันนี้คันที่ 4หรือคันที่ 5นะไม่แน่ใจนะครับ ก็อยู่เกาะเสม็ดนะครับ แต่วิ่งมาทำท่ออย่างนี้นะถ้าไม่มีงานผ่านก็จะไม่ทำนะครับ ก็จะรอจนกว่าจะมีงานผ่านนะครับถึงจะทำท่อนะครับ ก็จัดท่อสูตรลงหน้าเพลานะครับ พร้อมเสียงหอนนะครับปู้ปู้นะ เรท 3.4แท้ทั้งลำเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ติดไม่เฟกนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะ